อันเนี้ยจะบอกว่ามันแพงเพราะว่ามันมีน้อยมาก เทียบกับที่ดินที่อยู่บนบกแบบไม่ติดน้ำเรียกได้ว่าแบบ 5-10% ถึงหรือเปล่า ประเทศไทยมีแม่น้ำสายใหญ่คือเจ้าพระยา แล้วก็มีคลองต่างๆ แต่ที่ดินโดยส่วนใหญ่ก็อยู่บนบก พอริมน้ำมันมีน้อยอะค่ะ มันก็จะแพงอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ แต่มันก็แพงไม่เท่ากัน แพงตามความกว้างของน้ำเคยเห็นป่ะริมทะเลอะล่าสุดที่บางแสนขายไปไร่ละ40 ล้าน ริมทะเลบางแสน เดินลงได้เลย กระโดดลงน้ำได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาไร่จะตกประมาณ 20 เพราะมันเล็กลงไง ก็สะพานอันหนึงอะสะพานอันหนึงอะข้ามใช่ป่ะเอออันนั้นอะก็จะราคาด้อยกว่าที่เป็นทะเล
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นคลองล่ะ คลองมันก็จะเปรียบเทียบกับถนน คลองก็จะเป็นคลองแบบคลอง6เมตร10เมตร8เมตร12เมตร แล้วแต่ตัวเนี้ยราคาที่ดินก็จะถูกลงไป แต่ก็ถือว่าแพงกว่าบนบกอยู่ดี บนบกอาจจะขาย3ล้าน แต่พอริมน้ำอาจจะขาย6ล้าน อาจจะเป็น2เท่าเลยก็ได้ เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ริมน้ำ อืม